สบาสดีผมแม่พี่น้องวัดสุขสุขนัย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวมุกสนบาวพุทธพี่น้องวันนี้บาวพุทธก็ลงมาไ่บาศ์แต่้าพี่น้องหลังจากเสร็จสิ้นงานบิญเนาะก็สิลงมาไสบาศเนาะพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้คันของบาวพุทธเนาะอันนี้คือภาพบรรยากาศอยู่ในวัดพี่น้อง อแจ้งอันนี้ทางศิละวัดเพื่อนกะกำลังกินกาแฟอยู่พี่น้องเอ้ยทานเสร็จปะข้าวข่าน้ำเนาะอันนี้อยู่ในหอแจกบ้านบ้านบ่าวผู้ใจเอง ฝนกะกำลังแล่ลังไล่เข้ามาพี่น้องผู้อยู่ติรางก็นี้เลยบังเบาปุถ่ายผ้าย่างเลาะบังอยู่ติรางพี่น้องตะรางกะอาจสิคองกำลังแล้วกำลังคนกะนหัน่นขายเครื่องกะกำลังเมือ่อวังเสานี้พี่น้องทงย่างก็ยังไม่ทันได้เก็บได้เนาะกะอาจสิหกแด้ <c oughs> ตอนนี้กะ เด็น้อยอยากขูก่กะเป็นกะกำลังย่างขึ้นมาพี่น้องเป็นมาถึงพี่แดงอากาศหนาวคือเก่าพี่น้องเลยมาพ่อแจนเฉลิมพี่น้องเอ้ยมีแมนเฉลิมผลมาละครับเฉลิมอันนี้เฉลิมอยู่หลาวใน,นพี่น้องเอ้ยนี่เป็นครูเพลงอันนี้ก็ได้มือคีย์บอร์ดเนาะ Mhm. บรรยากาศกะทักทายกันเนาะ่อยน้องแบบบําบลสวนหันี่ยนะยามเช้าๆพอได้ยิ้มันเลยแย้มเรียบร้อมีค้าวผมมีได้มีได้งานนี่แหละเนาะมีเล่นไพ่งานผมมีค้าอีกแล้วเอออันนี้กะวัว้อฟังว่าแต่ว่าวัวห้ฟังว่ามันมันเป็นไปได้ถ้าเข้าพร้อมแล้วนะ อย่างเหลนี้น,น,นี่ถ้าพร้อมเพื่อบอตกแตะเดี๋ยวเรียบร้อยกัดถุงลงไปก็อาน้ำพดนี่ผ้าเดี๋ยวเก็บกระดูุเรียบร้อยลงแล้วนะไปหับยาทานมาเลยได้ลดเลยผูรไปยาทานมีได้ลดมาลดไปเลยเอาเข้าอูอ่เออลดอาไปซ่อมอยู่ไปหับยาทานมาเก็บกระดูุเลย เฮงสบายมีแม้ว่าคูบ่ามากไไักงายนะเฮากับเอวมากกับมันหน้าเลว้วลายมือเล้วเนาะเออตั้งแต่เภางันเดียววันลายมือแล้วนะจนมาฮอปปัจจุบันนี้นะก็ลองถามๆลองปรึกษาหารือได้เพิ่งหรือจะลอ่เอเพอรฮอตสามสี 3, 4, มือข้างหน้าบอหรือจะเลิกกันแลแต่ว่าวนะลํำพังเงินคู่ป่าคอนเสนแนวนั้นแล้วคึบนแนวนั้นได้นะ

dạ năm đeo thi đoôi, là năm đều. cái thi đẹp đôi với nó bao thầy cả phải là thầy năm này những, ha, nhà tha khu phần sàn khâu nó à cát cả nhà nào cầu nó bên khu phần cả hay nong nong nặng hiện mà kẹp kia nhớ là nó nó mà kia nhớ kẹp tổ tăng như phải này vặt บ่าวุทายังไม่ทีเนอะไรขึ้นพี่น้องได้แต่ขี้เนื้พี่น้องหลังจากแล้วงานก็ได้หลังจากคูบาเดี๋ยวน้อยชันเข้าแล้วกะวันนี้พอออกไม่ออกแล้วพี่น้องเอ้สันเข้ายวัดพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสันเข้าวัดํำกันวันนี้แซ่บ อยู่ตา่างกับมี่ี่น้องนางกินข้าวพิงแดดเกงกเล็กบุค่าแตก ไับดใจกินตาเด้อกะองนกะทงนเขานั่นกินอไมกกินะด้มาม

เร็วหัดใอ้จ้หนาเจุ้จครับดเห็นจุกน้ำไม้เหมือนเสไหมจุกแดงจุกน้ำขาวอุ้ยน้ำไม้เหนนั่นสองน้ำไม้ส้ม นไม่ได้หรอกไม่เคยก่นอะไรต่่ี่บ่่เชมชมไม่เห็นุกมันไม่ดเห็ุไมรเห็นเาใส่นังนู้นเขาเอ๊ะน่ามีฟินมหาอ่ะตีบงตีบงมามาดิ้วุงเจ้ามันมีินมาพี่

ลมบดเมื่อนะหวานกับบดเมื่อนุมดเผ็ดเปินตำมะฮงบ่อนไทยตำตำฮงกันตำฮงกนแซ่บเป็นน้งถึงหาวัดแซ่บ พอเลยเนี่ยหมกินข้าวยี่วัดกันได้ไหมเนาะข้าววัดแมบ Mà sai bạn, mà sai bạn bằng sau này, Hên phương, vì nó ngồi dưới sư lệch đó, Mà thầy chỉ bỏ ở thì vì nó ngồi đơn. Mà thầy hên phương, phương mà... bin, bin tốc mà cái cái, chả cả. Hồ hộp nó mới เขาเห็นเห็นเม่นบอร้อนมัยนแคนแห้งแนะนี่เป็นทอดกันบ้ามาแกะจินต่อคอญ่มันสามารได้จิ้นโล่งน่ะปลาโล่งมนสามารไ่คือปลนน้อยเลยเลยหละต่ำขาป่นเอาเลยนะ

มาพาบ้า,าพุทไธนะาครับบ้าพุทไธมีแกงกิเล็กพี่น้องกะสม้มส้มหน่อไม้จำซีนสมพักแกงป่าผักลวกตำกระปุ้นพี่น้องตำกระปุ้นใส่หมักห้อง

เลยกเยกินเรแล้วมาเบิ่งกผ่าน <ไป S 1> นี้ก่อนเขา่เขาเ,าเอนอกินขาอนขาะมเกีอยู่ห้องัดเนอ่งเไม่ทานจะเสียบคอบบมีมาเบิ่งพผ่านี้พี่น้อง ะคนพาเกือบกินยังเป็นอย่างนั้นอกนั่งรถผ่านนี่คนกินยังเนาะมีเพิ่มวันนี้โอ้ยผ่านนี่ก็ตำมังหงกระตำชั่วเนาะมิน้องบ่าวกุยไทรนาวในเดี๋ยวนี้นะยังนาวอยู่บ่าวกุยไทรนี่อันนี้เพิ่นกินเพ้อเนาะเจียนได่ย่าง มาเบิ่งข้างนี้ดูพี่น้องมาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งถางนี้สบายดีกินข้าวสมัครขี่ข้าวสมัครีวัดพี่น้องข้าวสมัครีแซ่สิพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่ตล่างก่อนว่าฝน คือโหแอกอกแอกแอกแเนาะท้าแนแ่นโ <c oughs> <c oughs> อ้ยเนาะคือมาโหมนแท้เ้าอยบาน่่มนจะใช้เคน้นาคนยังถาเนกับมอยู่ในใจเเคยเห็นจเองนี้ก็มีพี่น้องอันนี้คือครูอ,อ,อาจารย์พี่น้องจิตเขา สบายดีข้าวจบอากันอีมันแรงพี่น้องทางนี้ก็ได้โอ้โหกลิ่นข้าวสามัคคีอยู่วัดพี่น้องเอ้ยแซ่บแซบสิเมอร์อะไรอะไพี่น้องนายครูเพิ่นนายครูเพิ่นแจกขนมเล็กน้อยแต่นี่เล็กน้อยเก็บเก็บอันนี้เก็บกี้เงีพี่น้อง ฝันสั่งเอะเรียนเป็นแถวรีแวบเจทยเลยพี่น้องอันนี้ไอโจให้นี่ขนมพันใบาทคนให้พันให้มากินกินยำนาวพี่น้องพี่น้องสำหรับใครมากคินนี้ก็ากกคนไลค์คนแส์คนสับสกคยคนกระดิกคติดตามเฮ้อเปกน คลิปต่อไปเดี๋ยวพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อกับเฮาสองคนคือเก่าสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ใส่ขลาไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องเด้อสามองศนไม่ได้มานำ้ำพี่น้องเพิ่นขาเใ็ดกินเยอะเหินบ่าวผู้ใสลงมาใส่คนเดียวเนาะบ๊ายบาย